โอ้ยโยโย่เอาพอแล้วพอแล้วอ่ะ เอาพอแล้วพอแล้วเอา
สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้กำลังจัดเตรียมส่งของไปที่จังหวัดระยองนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้เราจะเอาอะไรไปส่งนะครับเอา รถหกล้อไปนะครับผม นี่นะครับผม ชิ้นแรกเลยก็คือ เป็นคัสซีนิสสันตัวนี้นะครับเนี่ย คัสซีนิสสันตัวนี้ เราจะไม่ตัดนะครับเพราะว่าลูกค้าจะไปทำ10 ล้อนะครับผมเป็นคัสซีหน้า10นะครับผม หัวท้ายเต็มนะครับคัสซีสวยลินเลียบของครับคัสซีเซนเอกสารแจงหม้อ7 9ครับผม นี่ เราจะเอาใส่รถ6 ล้อคันนี้ไปนะครับ ไปดู ว่า มีอะไรอีกครับ ต่อไปก็ เป็น เครื่องเกียร์นะครับเครื่องเกียร์ hino 6 สูบ KO8C นะครับ นี่นะครับ เครื่อง hino 6 สูบ KO8C นะครับผมเครื่องเกียร์ครับผม เราไปส่งวันนี้นะครับลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับผมลูกค้าเจ้าเดียวเลย สวยๆกิ๊กๆนะครับเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเกียร์ตัวนี้เกียร์8รอบ2นะครับ และมีอะไรอีกครับตามไปดู ก็จะมีเฟืองท้ายนะครับผมเฟืองท้าย นี่เฟืองท้ายลูกค้าให้ตัดแหนบติดอย่างนี้เลยนะครับไม่ให้เอาแหนบออกนะครับ ไม่ให้เอาแหนบออกแล้วก็ไม่ให้เอาล้อออกแต่ว่า มันไม่เอาออกไม่ได้ครับมันขึ้น6 ล้อไม่ได้เราต้องจำเป็นต้องได้ถอดล้อนะครับผม อันนี้เป็นชุดเฟืองท้าย แล้วก็มี คานหน้าอีกนะครับ คานหน้าก็ติดแหนบเหมือนกันนะครับผม ลูกค้าก็ไม่ให้ถอดล้อนะครับลูกค้าขี้เกียจขันใส่แต่ว่าเราจำเป็นต้องได้ถอดนะครับผมต้องได้ถอด เพราะว่ามันใส่รถไม่หลม ขันขึ้นไว้จำๆเลยน็อต ตัวนี้เป็นชุด คันซักคันส่งนะครับผม ที่มาติดกับพวงมาลัยเราให้ไปหมดนะครับอันนี้เป็นกระปุกพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวก ถังน้ำมันด้วยนะครับถังน้ำมันด้วยก็คือเหมือนกับรถทั้งคันละครับไม่เอาแต่เฉพาะตู้ <laughs> นี่ครับถังน้ำมันก็ใช่ อันนี้ก็ใช่นะครับ ตัวรับ โช้คนะครับผม เป็นชุดเพลากลางเป็นท่อไอเสีย เป็นโช้ค เป็นท่อพักเป็นถังลม เป็น อันนี้เป็น อินเตอร์นะครับอินเตอร์ แล้วก็มีชุดสายไฟก็ใช่นะครับชุดสายไฟ แล้วก็ชุดเรือนไม้ กรองอากาศ ชุดแป๊บ ชุดวงพวงมาลัยนะครับ ทั้งหมดนะครับเนี่ย ให้หมดเลยชุดแป๊บ ชุดสายไฟให้หมดเลย ชุดไอ้สอน ขาปัดให้เพิ่นไปน้ำรถ แล้วก็ ยังเหลืออีกนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นแท่นรับเกียร์รับเครื่องนะครับ แล้วก็ชุด หม้อลมนะครับผมถังลม เราจะจัดส่งลูกค้าที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองฮินะครับ ระยองฮิ ก็ เหมือนกับที่ผมว่ามาเมื่อกี้แหละมีคัตตีมีเครื่องเกียร์มีคานหน้ามีเฟืองท้ายมีชุดแหนบ มีท่อพักไอเสียมีสายไฟทั้งคันมีจอเรือนไม้มีสายแป๊บทั้งคัน มีถังน้ำมันมีโช้คหน้าหลัง มีวงพวงมาลัยมีกระปุกพวงมาลัยแล้วก็ ยางผมให้7 เส้นนะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้7 เส้นให้มันเป็นอะไร ก็โอเคนะครับเดี๋ยวคือรถโฟล์คลิฟต์เราไม่สามารถยกขึ้น6 ล้อได้นะครับไม่สามารถจะยกขึ้นได้เราต้องรอรถเฮียบนะครับรถเฮียบมายกขึ้นให้ ต้องรอรถเคนนะครับ เมื่อกี้ก็โทรหารถเคนแล้วสอโยดแล้วสอโยดบอกว่ากินข้าวก่อนนะครับจะออกมายกให้ คงไม่นานนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ไปถึง วันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้นะครับไม่เกิน2 โมงเช้านะครับไม่เกิน2 โมงเช้านะครับ ทีมงานของเราก็เลยจะขึ้นตอนเช้าเลย ขึ้น2 โมงเช้าแล้วก็ ให้ไปนอนที่ระยองฮิเลยนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็เข้าไปหน้างานเลย เพราะว่ารถยกเขามีงานช่วงบ่ายนะครับรถยกที่จะเอารถยกลงนะครับผมที่หน้างาน รถเข้าเยอะนะครับภาคนี้รถเข้าเยอะ ก็เราชำแหละออกจากรถ แม่นกคันนี้นะครับเครื่อง JO แล้วก็พวกคานหน้าพวกเฟืองท้ายพวกแหนบพวกทุกอย่างไม่เกี่ยวแต่ตัวถังกับคัดซีนะครับ นอกนั้นรถคันนี้เอาหมดนะครับผม คัดซีเอาของคันอื่นครับ โอเคครับรอรถยกนะครับรอรถยกรอรถยก ตอนนี้รถเฮียบก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมเราจะ ต้องใช้รถเฮียบยกขึ้นนะครับ ว่าโฟล์คลิฟต์ยกไม่ถึงนะครับผม อันยังขึ้นก้อนหัวหน้า เราก็พูดอะไรหน่อย
เอาเจ้าของ
ซ้ำนี่ก็ใส่ว่ากูเงินคักกันเลยเว้ย เน็บใส่คอเน็บใส่คอ เสี่ยวคาดหนาขึ้นก้อนนะครับเนี่ย เสี่ยวคาดหนากับเฟื่องไทยขึ้นก้อน เดือสักผา รถยกโดยทีมงานวรินทร์แท็กเตอร์นะครับ ดึงซอย เป็นอย่างน้อยเครียดได้ดึงซอยเลย <laughs> เอามันได้ดึงสร้อยมาติลูกพี่เนี่ย มันได้ดึงสร้อยวะ สลิงมันงอ ถอยมาบ่ถอยเซลถอยเซลบ่ จะไปอยู่ไกลนะฟิลิปมันขาดทับข้อเลย
นั่งรถนั่งรถ
ถอยถอย ตามเหล็กตั้งเทิงมา เดี๋ยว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  เดินหน้าออกไป ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นของใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือแต่พวกอุปกรณ์พวกโค้กพวกถ้อยเสียพวกแป๊บน้ำมันพวกถังน้ำมันแล้วก็ เป็นฟองอากาศพวกสายฟืนสายไฟนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเราขึ้นไปแล้วนะครับผมชิ้นใหญ่ๆเราขึ้นใกล้จะเสร็จแล้ว เครื่องเกียร์
ยูทูบเบอร์ตายอยู่
เครื่องเกียร์ยางกระทะล้อคัดซี แล้วก็คานหน้าแหนบขึ้นไปแล้วนะครับ บ่เหล็กมารับช่วงนึงบ่ไม่เหล็กกาดรับทั้งๆบ่ เราจะเดินทางวันนี้นะครับผมระยองฮี ปลายทางระยองฮี
ไปแน่นอนครับเนี่ย
ฮะ
ผมบอกครับยูทูบเบอร์ไงมัน เฮ้ย
ตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ขึ้นของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมออกเดินทางนะครับบ่าย 3 โมงนะครับจะออกเดินทาง จะไปนอนที่ระยองฮินะครับผมแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เข้าหน้างานไม่เกิน2 โมงเช้านะครับ เพราะว่าเจ้าของ บอกว่า ลูกค้าบอกว่าห้ามเกิน2 โมงเช้านะครับเพราะว่ารถเฮียบรถเคนจะไม่อยู่นะครับเขาจะมีงานต่อประมาณช่วงเที่ยงนะครับ โอเคนะครับ ก็ทีมงานเรากำลังล้างรถนะครับผม พร้อมล้อหมุน ของขึ้นให้ครบนะครับของขึ้นครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคันหน้าเฟืองท้ายเกียร์ ถังน้ำมูกน้ำมัน เป็นแหนบ ชุดแป๊บชุดสายไฟ ยางกระทะล้อให้เจ็ดเส้นนะครับชุดหม้อลมเบรก เครื่องเกียร์ โอ้ เดี๋ยวเอาเอกสารไปคุ้มเครื่องไปเด้อ เอกสารคุ้มเครื่องตัวนี้เอาไป เดี๋ยว เบิ่งเลขเครื่องนะเช็คเลขเครื่องนะแล้วขึ้นไปเรียกว่าตรงว่าอะไรนะแย่เลย โอเคนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดระยองฮินะครับผมที่มาอุดหนุนทางร้านมาวินเชียงกงของเรานะครับ ทางร้านเรายินดีรับใช้ บริการส่งถึงที่นะครับผม ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณครับผม